สีจิ้นผิงย้ำเป้าหมายรวมไต้หวันเข้ากับจีนด้วยสันติวิธี โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวาระครบรอบ 110 ปี รำลึกราชวงศ์ชิงไห่ที่โค่นล้มราชวงศ์ชิง และนำไปสู่การสถาปนาสาธารณรัฐจีนเมื่อปี 1911 โดยผู้นำจีนกล่าวว่าการรวบรวมชาติโดยสันติวิธีจะเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ชนชาติจีนโดยรวม รวมถึงพี่น้องไต้หวันด้วย การเป็นเอกราชของไต้หวันถือเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดต่อการรวบรวมแผ่นดินแม่ โดยสีกล่าวว่าการรวบรวมชาติอย่างสมบูรณ์จะต้องเกิดขึ้นและสามารถทำได้ นอกจากนี้ผู้นำจีนยังได้เตือนชาวต่างชาติว่าอย่าได้แทรกแซงกิจการภายในไต้หวัน โดยไต้หวันถือเป็นกิจการภายในของจีนโดยแท้ ซึ่งคนนอกไม่มีสิทธิ์เข้ามาก้าวก่าย ทั้งนี้แล้วสำนักข่าว BBC รายงานว่าประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไต้หวันในขณะนี้ ถือเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นมากที่สุดในรอบ 40 ปี โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวต่อที่ประชุมวาระพิเศษของพรรคคอมมิวนิสต์ณมหาศาลาประชาชนเนื่องในวาระครบรอบ 110 ปี การรำลึกถึงชินไห่ที่นำไปสู่การสิ้นสุดรัชสมัยของราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของจีน ว่าจีนเป็นชนชาติซึ่งมีวัฒนธรรมอันรุ่งเรืองในการแบ่งแยกดินแดน อย่างไรก็ตามทางฝั่งของทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงไทเปได้ออกแถลงการณ์ว่าไต้หวันเป็นประเทศเอกราชไม่ใช่ส่วนหนึ่งของจีน และรัฐบาลไทเปไม่มีทางยอมรับหลักการบริหารประเทศหนึ่งประเทศสองระบบ และทางด้านกระทรวงกลาโหมของไต้หวันคาดการณ์ว่าจีนพร้อมจะบุกยึดภายในปี 2025 แต่ผลสำรวจล่าสุดพบว่าชาวไต้หวันส่วนใหญ่ไม่กังวลว่าปักกิ่งจะโจมตีไต้หวันเร็วๆนี้ โดยคาดหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถเจรจาข้ามช่องแคบกันได้ และในช่วงนี้จะมีข่าวว่าจีนได้ส่งเครื่องบินรบเข้าไปยังช่องแคบไต้หวันกว่า 100 ลำตั้งแต่วันชาติ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา และมีหลักฐานพบว่าสหรัฐได้ช่วยฝึกทหารให้กับกองทัพไต้หวันก็ตาม ส่วนทางด้านของสื่อกอบไทม์รายงานว่า การปรากฏตัวลับๆของกองทัพทหารสหรัฐในเกาะไต้หวันไม่ได้ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่แท้จริง แต่ในทางกลับกันยังสามารถทำให้การรวมชาติของจีนใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ